สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับในช่วงของรายการที่จะพาทุกท่านมาพบกับการท่องเที่ยว ที่แสนจะชิลๆอะนะ ก็พามาชมพามาดูกันนั่นแหละไม่มีอะไรมากกันที่บ้านหุ่นเหล็กเนี่ย จังหวัดอ่างทองนี่เองจ้าเอ๋ <laughs> เดี๋ยววันนี้พี่โอเอก็จะพาไปชมกันนะ ที่นี่บรรยากาศก็ร้อนนิดนึง แต่ก็รับได้เพราะมีร่มและห้องแอร์ด้วย แต่ก่อนอื่นเรามาดูบรรยากาศเบื้องต้นกันนะ พอเข้ามาก็จะเจอกับพื้นที่กว้างๆที่เขาได้จัดสรรเอาไว้ให้ถ่ายรูป และนั่นคืออะไรน่ะ นี่มันคือยางนะ ไม่ใช่เหล็ก โอ้โห มันเป็นยางที่ทำเป็นสิงโตได้ด้วยอ่ะ มันสุดยอดจริงๆเลย และนี่ เป็นเพียงเบื้องต้น ที่เราจะเข้าไปชมในบ้านหุ่นยนต์ บ้านเหล็ก บ้านแห่งทรานส์ฟอร์เมอร์ และมาเวล ทุกๆอย่างเลย รวมอยู่ที่นี่หมด เราไปดูฝีมือเขากันเลย นี่เขาเชิญละ เชิญชมหุ่นด้านในครับ สวัสดี แต่นี่ตัวอะไร ทำไมน่ากลัว มามองกันอย่างนี้ โอเค ไปดีกว่า ในส่วนข้างในห้องแอร์นี้นะครับ ก็จะเป็นงานฝีมือที่ประดิษฐ์ขึ้นมาจากเหล็ก และน็อตและเศษเหล็ก และก็อะไรที่เป็นเหล็กเนี่ยนะ เขาก็เอามาใส่ใส่ประกอบกันเป็นรูปร่างอย่างนี้แหละ มีทั้งโซ่ มีทั้งน็อต โอ้ สุดยอดจริงๆ คนทำเนี่ย ฝีมือไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะเนี่ย นี่ก็ชักกี้ โอ้โห เขาเอาหนามมาทำเป็นแผลด้วย น่ากลัวเสียจริง แต่ก็เหมือนอยู่นะ ความสวยงามและความละเมียดละไมในการทำของเขาเนี่ย นี่มันพี่โจ๊กเกอร์นี่ เราอยู่กับใครอ่ะ โอ้ หลายเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย มียันไอออนแมนเลย นี่ไง หุ่นไอรอนแมนจากภาคหนึ่ง มองตรงข้ามก็มีพี่โจ๊กเกอร์ แหม่เท่จริงๆเลย นั่นมันกันดั้มก็มีนะ นี่เป็นห้องแอร์นะครับ ที่บรรยากาศเย็นมากๆเลย มีหุ่นที่ถือได้ว่าเป็นงานฝีมือระดับต้นๆของเขาเลยก็ว่าได้นะครับ ที่เอามาโชว์ในห้องแอร์นี้เลยนะ เขาก็ยังบอกไว้ด้วยนะว่าผลิตภัณฑ์พวกเนี้ย ประดิษฐ์ขึ้นมาเนี่ยต้องมีออเดอร์ ราคาไม่ใช่ถูกๆนะ เขาส่งไปเมืองนอกด้วย ก็เขาสั่งมาจากเมืองนอกก็ต้องส่งไปจากประเทศไทยเนี่ยแหละนะ อย่าว่าแต่เมืองนอกเลย ในประเทศไทยนี่ก็ออเดอร์เยอะนะ ถ้าใครสนใจก็ลองไป search หาในเพจเขาดูอ่ะ ไปจ้างเขาทำได้เลย การันตีฝีมือดูเอาและกัน โอ้โห สวยงาม เอเลี่ยน แม่ถ้ามีน้ำลายยืดหน่อยนี่สุดยอดมากๆเลยนะ นี่ก็ไอรอนแมนร่างไหนก็ไม่รู้ โล่กัปตันอเมริกาก็แขวนเอาไว้ มีปืนด้วย มีรถด้วย โอ้โห สุดยอด และนั่นก็มีเอเลี่ยนด้วย หางดาบด้วยนะ โอ้โห จะทำอะไรได้สวยงามขนาดนี้ ว่ามาเธอ นั่นสิ ในห้องนี้นะครับ ถ้าใครมาในราคาผู้ใหญ่ก็การเข้าชม หกสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ส่วนน้องๆเด็กๆก็ สามสิบ บาท ถือได้ว่ามาชมงานศิลปะที่เขาได้รังสรรค์สร้างเอาไว้ มันก็ช่างคุ้มเสียจริงเลยล่ะ โอ้ นี่ก็ควายนะ อันนี้ก็ปลาแหละ เอ๊ะ น้องจ๋า เขาว่าสุนัขดุระวังด้วยนะ คิงคองนี่ก็ทำมาจากโซ่ เห็นไหมล่ะ ผิวพรรณเขาเนี่ย แม่ สุดยอด ไม่รู้จะบรรยายเยี่ยงไรเลย ในโซนข้างนอกนะครับ ก็จะเป็นงานที่เยอะแยะมากมาย หลากหลายสไตล์ เป็นงานที่ลงสี และนี่ก็เป็นปืนแหมเอาไว้ถ่ายรูป โอ้โห พี่โอเอกก็มันใหญ่เลยล่ะ ขอสักหนึ่ง action <laughs> ใช่ไหมล่ะ สวยจริงๆ ไม่รู้จะพูดอย่างไร ที่บ้านหุ่นเหล็กเนี่ย จังหวัดอ่างทอง ใครอยากจะมาดูนะ หกสิบ บาท น้องๆ สามสิบ บาทเท่านั้น มันสุดยอด มันคุ้มอ่ะ ก็มาถ่ายรูปกันนั่นแหละ มาชมงานศิลปะที่สร้างมาจากเหล็ก มันงดงามแค่ไหน ใครจะไปรู้ว่าใครเอาเหล็กมาทำได้ขนาดนี้ สุดยอดจริงๆเลย
No, no, no one
ในโซนด้านนอกนะครับ หุ่นตัวใหญ่ๆก็ตั้งโชว์อยู่ณจุดนี้ด้วย และก็มีจุดถ่ายรูปให้ขึ้นไปถ่ายรูปด้วยนะ ใครที่มาก็ต้องสักหน่อยละกัน งานที่ทำมาจากยางก็มี สวยงามระเมียดละไม เหมือนเจ้าหมูตัวนี้ และเจ้าช้างตัวนู้น มันก็ทำมาจากยางนะ แต่เจ้าหุ่นพวกนั้นก็ทำมาจากเหล็ก <laughs> ไปชมกันเอาละกัน ที่เนี่ยบ้านหุ่นเหล็ก หกสิบ บาทเอง ถือว่าราคายอดเยี่ยม แล้วก็มาปิดท้ายกันด้วยขนมนะครับ ในโซนที่เราร้อนๆ เราก็มาหลบในโซนของร้านกาแฟร้านขนม ซึ่งเขาก็มีขนมรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับ เป็นน็อตเป็นเครื่องมือทางการช่าง รสชาติจะเป็นยังไงนั้น ก็คงต้องมาชิมกันเอาเองแหละครับ <laughs> แล้ววันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า